ครับ สวัสดีครับพี่น้อง กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Naihoi-Sunjon Channel ครับ มื้อนี้วันเสาร์ที่ห้ากุมภาพันธ์ครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับพี่น้อง มื้อนี้ Naihoi-Sunjon พาพี่พาน้องมาเปิดตลาดนกงัวย่อมๆครับพี่นี่ มีทั้งหมดสิบเอ็ดแม่ครับพี่น้องนี่ครับผม เริ่มตั้งแต่แม่สาวน้อยจนถึงโคมแม่ลูกตัวเมียครับพี่น้อง มีหลายไส้หลายราคาครับ พิกัดบ้านแก ตำบลหนองไห้ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง เหมือนเดิมครับก่อนจะไปเบิ่งรายละเอียดของงัวฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่ากด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Naihoi-Sunjon ทำงานต่อไปครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งรายละเอียดของงัวกันครับ ครับ สวัสดีครับพี่เป้
ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับพี่น้อง
อ่า
เอฟ ซี ช่อง Naihoi-Sunjon นะครับหรือว่า
กลับมาพบกันอีกครั้งครับมื้อนี้
กลับมาพบกับผมครับ อ่าวันนี้ครับมีงัวสาวๆน้อยๆนะครับถึงก็ถึง งัวงามนะครับงัวงาม นะครับเป็นงัวงาม
ครับผม
มีงัวงามงัวราคาเกษตรกรจับต้องได้ราคาที่ คนทุนหน่อยหานะครับเรียมตัวงามๆนะครับ
ครับผม มื้อนี้มีทั้งหมดสิบเอ็ดตัวเนาะคุณพี่เนาะ
ครับ เก้าโตกับอีกหนึ่งคม
อ่า เป็นโคมแม่ลูกพร้อมเนาะ
ครับผมแม่ลูกครับผมอ่า
อ่า โอเคครับผม
ครับเมืองตัวแรกครับนี่ตัวแรก
อ่าตัวแรก
ตัวแรกน้องกระสุนเด้อครับนี่
อ่า พี่น้องเบิ่งเด้อตัวแรกครับผม
น้องกระสุนนะครับสาวน้อยวัยห้าเดือนนะครับ
นี่ครับพี่น้องตัวแรกครับ
สีแดงๆจัดๆครับ
สาวน้อยไว้หาเดือนครับ
สาวน้อยเออน้องกระสุนครับนี่หรือว่าเจ้าบุญรอดก็ได้ครับนี่
อ่า หลอดมาจากกระสุนแม่นบ่พี่นี่
<laughs> เป็นรอดมาจากกระสุนระเบิดครับ <laughs> ลูกไฟสาเพิ่นครับ
<laughs> อ่านี่ สีแดงเม็ดมะขามพี่น้องแดงเข้มๆเลยครับ
สีแดงจัดๆครับอืม
แล้วก็เป็นงัวโบดจัดๆโบดลึกเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
ครับผม
น้ำสวยครับลาง
ความสูงนี่ประมาณเท่าใดคุณพี่
อ่าความสูงอยู่ประมาณร้อยสิบร้อยสิบห้าครับ
อ่าร้อยสิบถึงร้อยสิบห้าเซนติเมตรครับพี่น้อง
ก็เรียบตัวสวยครับ
สาวน้อยวัยห้าเดือนครับ
หน้าสวยนะครับพี่น้อง
อ่าแจ้งพี่น้องก็ได้ว่าเพิ่นเป็นลำปีมาก่อนครับ แต่ว่าหายเรียบร้อยแล้วครับ ผมพี่น้อง
หายเรียบร้อยครับล่อขนขึ้นเต็มครับนี่
นี่ครับผม นี่ตัวแรกของคอกเพิ่นครับ
เชื่องครับ
อายุห้าเดือนความสูงร้อยสิบถึงร้อยสิบห้าเซนติเมตรครับพี่น้อง อ่านี่บทจัดๆบทครบเครื่องเลยครับ อ่าเบอร์ลึงก็สวยครับ สีเข็มครับ
ครับ
ตัวแรกนี่นาคอกห้องไว้หลายปานใดคุณพี่
อ่าตัวนี้เปิดไปสองหมื่นหกพันห้าร้อยครับ
อ่า ราคาพอฟังเลยพี่น้องสองหมื่นหกพันกับห้าร้อยครับพี่น้องอ่านี่
นี่ครับเอาไปเลี้ยงเอาไปขนปงครับตัวนี้จังได้กับสามหมื่นบ่ขาดครับ
นี่ครับผมงัวอนาคตไกลครับตัวนี้สองหมื่นหกพันกับห้าร้อยครับพี่น้อง
ขันขนเต็ม ครับผม ครับผมส่งฟรีให้อีกร้อยโลครับ
อ่าส่งฟรีอีกร้อยโลเนาะครับเนาะ
ครับผม
อ่า นี่เป็นตัวแรกของของพี่เป้เป็นครับ
ครับ
สองหมื่นหกพันกับห้าร้อยครับส่งฟรีร้อยกิโลครับ
ครับมาเมืองสาวสวยตัวที่สองครับไปเร็วเด้อพี่น้องมื้อนี้มันหลาย
อ่า ถัดมาครับพี่น้องนี่
เออ นี่ครับสัตว์มาเหลี่ยมตัวสวยๆครับน้ำล่างดีครับ
นี่ ยืนงามๆนี่แหละพี่น้อง
ยืนสวยๆครับ
นี่
หน้าหวานๆนะครับ
ตัวนี้อายุเท่าไหร่พี่
เอาตัวนี้สิบสองเดือนครับ
อ่า อายุสิบสองเดือนเด้อพี่น้องเด้อ
อายุประมาณร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบเจ็ดร้อยยี่สิบแปดครับ
อ่า ถ่ายสูงร้อยยี่สิบเจ็ดถึงร้อยยี่สิบแปดครับ
ครับเชียงเชื่องครับนี่หูควบ
อ่านี่เป็นงัวเชื่อง หนังหนาเด้อพี่น้องเด้อ
หางหนาครับนี่
อ่ะดีเบิ่งตั้งข้อแผงข้อเพิ่นครับ
ครับ
นี่หนากระสวยครับพี่น้อง
เรื่องสิ่งสำคัญเชื่องนะครับ
อ่า นี่ครับผม
นิสัยดีครับตัวนี้
เป็นงัวเลี่ยมตัวดีครับแข้งขาก็ดี
ตานี่ ครับรับประกันตำหนิเหมือนเดิมนะครับใครนี่
อ่ะ เบิ่งแข้งขาเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ ถือว่าสวยครับน้ำล่างก็งามครับ
นะ อ่า เป็นตัวหน้าเลี้ยงอีกตัวหนึ่งครับนี่
อ่ะ ตำหนิบ่มีเนาะครับเนาะ
อ่าตำหนิบอบบี้ครับแถมส่งฟรีร้อยโลครับ
อ่า ครับผม
อ่า
ตัวนี้เป็นตัวที่
ตัวที่สองครับ
สองของคอกเพิ่นครับ อายุหนึ่งปีพอดีครับพี่น้องนี่
หนึ่งปีครับนี่หัวอนาคตกันครับขอแข้งขอขาใหญ่ดีเรียบสวยงามครับตัวนี้
สวยๆงามๆนี่ครับ นาคอกห้องไว้หลายปานใดพี่ตัวที่สองนี่
อ่าตัวนี้เปิดไว้สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับ
อ่าสองหมื่นเจ็ดพันกับห้าร้อยครับพี่น้อง
ครับผมนี่
นี่ส่งฟรีอีกร้อยโลคือเก่าเนาะพี่เนาะ
ครับผมนี่รับประกันตำหนิให้นะครับสวยๆ
ประกันตำหนิประกันแข้งขาครับนี่พี่น้อง
ครับผม
อ่าผู้ใดงบหน่อยหางัวเขาคอกครับ
หน้าสวยๆ
ตัวนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเด้อให้พี่น้องเบิ่งเอาพิจารณาเอาครับพี่น้องนี่ ถือว่าสวยครับเล็บเล็บก็งามครับพี่น้องเบิ่งกีบเท้าเพิ่นสวย
อ่า นี่ครับสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับพี่น้องนี่สุดยอดครับ
นี่ครับ อ้าวเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
หนาๆลึกๆครับดิ
นี่พาเบิ่งเครื่องเพิ่นแหน่ถ่ายเพิ่นแหน่งามครับพี่น้อง
อ่าเขาหางยังไง
นี่สองหมื่นเจ็ดพันกับห้าร้อยครับพี่น้องอ้าวผู้ใดงบหน่อย
ครับผม อ่าผู้ใดงบน้อยเดี๋ยวตัวไหนคู่กับตัวไหนก็ได้ครับราคาคุยกันนะครับเดี๋ยวหนึ่งครับสองครับสามครับสี่ก็ได้ครับคนนี้ไล่ตัว
เบิ่งเอาเด้อ นี่ครับ อ่าราคาเพิ่นจัดโปรลดให้ได้หมดครับสำหรับของเพิ่น
<laughs> ครับผม อ่า มาเมืองครับเดี๋ยวมาเมืองอีกตัวหนึ่งครับค่าบอลถึงสามคือเขา
อ่านี่มาเบิ่งตัวที่สามครับพี่น้อง
นี่ครับนี่บอลถึงสามอยู่ครับนี่
นี่
นี่ครับแม่สาวพร้อมผสมเด้อพี่น้อง
สาวพร้อมผสมเนาะครับเนาะ
ครับผมท้ายอยู่วันร้อยยี่สิบเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าครับนี่
อ่า ถ่ายร้อยยี่สิบเจ็ดถึงร้อยยี่สิบเก้าครับพี่น้องเพิ่นเป็นงัวไทยมันเด้อครับพี่น้อง
ครับนี่ ครับนี่ไทยมันครับ
นี่
อืมไทยมันนะครับนี่
นี่ครับผม ตำหนิมีมีบ่พี่
อ่าตำตำนี้บ่มีเลยครับตัวนี้
อ่าตำหนิบ่มีเนาะครับเนาะนี่
ครับผมนี่ตัวนี้
อ่าโอเค
ตัวนี้พร้อมที่ผสมแล้วครับผู้ใดทุนหน่อยเนี่ยครับเอาไปผสมเอาไปพัฒนาครับตัวนี้ล่ะ
ไก่ ครับผม
เหมาะเหมาะสมเลยครับเอาไปใส่พอดีดีจังน้อยนะครับจะให้เอ่อลำตัวคนดีลำตัวยาวดีครับ
อ่าลำตัวยาวครับพี่น้องเครื่องดำนะครับพี่น้องนี่
เออ เออ อ่า
อ่า ตัวที่สามของคอกเพิ่นครับ
นี่ครับ นี่
ตัวนี้ท้ายนี่ประมาณเท่าไหร่คุณพี่
ร้อยยี่สิบเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าครับ
อ่าร้อยยี่สิบเจ็ดถึงร้อยยี่สิบเก้าเลยครับพี่น้องอ่าเบิ่งเอานี่สำหรับคนงบหน่อยครับ
ครับผม ครับน้ำล่างเพิ่นกับพ่อมีเด้อครับบ่แม่นน้ำเท่าเกินครับผม
ตำหลังพอมีครับเป็นงัวไทยมันเขาเอาไปพัฒนาต่อครับพี่น้อง
ลำตัวเอกลักษณ์ด้วยตรงนี้ลำตัวเพิ่นยาวครับนี่
นี่
เห็นเห็นคือลำตัวยาวตัวนี้ห้องไว้อยู่สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเหมือนกันครับ
ครับผม อ่าสองหมื่นกับเจ็ดพันห้าร้อยครับพี่น้อง
ครับผม
อ่าผู้ใดแนมหางัวไทยมันเอาไปพัฒนาครับพี่น้อง
ครับ ลำตัวยาวดีแห้งครับ
นี่ลำตัวยาว
ครับ
นี่ครับหางก็งามเด้อพี่น้องเด้อนี่
หางเป็นพวงหางดีครับ
หัวหางดีเกือบฮอดพื้นแล้วพี่น้อง
ครับผม
นี่ครับผมรับประกันแข้งขารับประกันตำหนิเนาะครับเนาะ
ครับ ครับว่านี่ ครับผมขาถกขาถอนโทรมาหาผมหรอครับ
อ่าส่งฟรีอีกร้อยกิโลคือเก่าเนาะครับพี่
เออ ส่งฟรีเก็บคืนครับว่าไปหาเก็บคืนผมมีค่ารถด้วยครับ ผมว่าผม
อืม
ครับผม
เอาไปแกะไปแกะลงมาเองเลยมันบ่พี่
แกแกลงมาเองคืนกันทุกบาทครับพี่น้อง
อ่าโอเคครับผม
อ่า ครับนี่มาตรฐานครับผมเป็นมาตรฐาน
ตัวนี้เป็นตัวที่สามของคอกเพิ่นครับ
ครับผม
สองหมื่นเจ็ดพันกับห้าร้อยครับพี่น้องอ่าเบิ่งเอาพิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อนี่
อ่า อีกมาตรฐานหนึ่งข้อผมบ่มีบ่มีเก็บเงินก่อนครับงัวลงรถถึงเก็บตังค์เด้อพี่น้อง
อ่าเชื่อใจได้ครับพี่น้อง
เออเสียใจได้นะครับ
นี่ครับผมอ่าขยับมาตัวที่สี่ครับพี่น้อง
บ่มี นี่ครับผมเป็นมาตรฐาน อ้าวตัวโทซี่ครับสาวสวยนี่ครับนี่ นี่
เป็นงัวสาวเนาะพี่เนาะ
เป็นงัวสาวครับเป็นงัวอายุสิบสามเดือนครับนี่
อายุ อ่า อายุสิบสามเดือนนะครับพี่น้อง
ครับนี่
นี่เบิ่งเอาครับพี่น้อง ความสูงวัดได้ประมาณเท่าไหร่พี่
ความสูง ร้อยสามสิบ
อ่าถ่ายร้อยสามสิบเนาะครับเนาะ
ครับผมวัดได้ร้อยสามสิบครับ
นี่ครับผม ตำหนิมีบ่พี่
ตำนี้ผมมีหยังครับนี่
ตำหนิบ่มีเนาะครับเนาะประกันตำหนิประกันแข้งขาคือเก่าครับ
ครับผม ครับ
อ่าพี่น้องเดี๋ยวจะพาเบิ่งเด้อ
นี่ครับ
อ่านี่เบิ่งถ่ายเบิ่งหยังเพิ่นเป็นงัวเครื่องปนเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นเครื่องกับปนจักหน่อยครับ
ครับผม
อืม
นี่ครับ
แต่ว่าตัวนี้ จุดเด่นของมันคือลำตัวคนที่ความกี่เง่านะครับแล้วก็เป็นงัวที่ยื่นสวยนะครับ
อ่าเป็นงัว โครงสร้างดีครับลำตัวยาวเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม อนาคตนะครับ อนาคตตัวนี้
อ่านี่เบิ่ง
นี่ครับ
บือลึงก็ถือว่างามครับ
นี่ครับ
นี่ อายุประมาณเท่าใดพี่ตัวนี้
อายุ อายุสิบสามเดือนครับ
อ่าสิบสามเดือนเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่านี่เบิ่งถ่ายเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ อ่า หัวหางก็ถือว่างามครับลามเกือบฮอดพื้นครับพี่น้อง ตัวนี้
นี่ครับ ครับ
หน้าคอกห้องไว้หลายปานใดพี่
ตัวนี้ห้องไว้สามหมื่นสองพันห้าร้อยครับ
อ่าสามหมื่นสองพันกับห้าร้อยครับพี่น้อง
ครับผม
อ่าประกันตำหนิประกันแข้งขาเนาะ
ครับผมยื่นสวยๆครับนี่
ส่งฟรีร้อยกิโลคือเก่าครับพี่น้อง
ส่ง ครับผม
อ่าพี่น้อง
ตัวอยู่นี่ส่งฟรีร้อยโลเลยครับนี่
สำหรับผู้ใดงบหน่อยครับนี่ครับของนี่ก็ถือว่าราคานี่จับใบได้ครับจับ
จับไปได้ครับนี่
จับต้องได้ครับ
บ่ยังไงไผหรอกครับหัวสามหมื่นตัวนี้
นี่ครับสามหมื่นสองพันกับห้าร้อยเนาะพี่เนาะ
ครับผม
ประกันตำหนิให้พร้อมครับประกันกันแข้งขาให้อีกแล้วก็ส่งฟรีอีกร้อยโลครับพี่น้อง
ครับผม ครับผมแค่มัดจำเราก็ไปครับ
นี่ แค่มัดจำรถก็
เราก็ไป
รถก็ออกเลยครับพี่น้องอ้าวโอเคนี่
ที่เหลือไปจ่ายตังค์หน้าข้อครับผม
ครับผมไล่กันมาสี่ตัวแล้วครับพี่น้องต่อไปเป็นตัวที่ห้าครับ
เอาตัวที่หาเลยครับยืนงามๆครับนี่ยืนงามๆเรียมตัวสวยๆครับนี่
นี่ครับ นี่
มึงครับ
อายุจักเดือนพี่ตัวนี้
เอาตัวนี้สิบสามเดือนเท่านั้นครับนี่
สิบสามเดือนเนาะความสูง
ครับผม ความสูงอยู่ร้อยยี่สิบแปดร้อยสามสิบครับ
อ่าร้อยยี่สิบแปดร้อยสามสิบเนาะครับเนาะ
เป็นงัวเป็นงัวไทยเปิดดีครับตัวนี้
ถ่ายเปิดหน้าสวยครับพี่น้องเบิ้ง
หน้าสวยเครื่องดำครับนี่
นี่อ่ะเดี๋ยวจะพาเบิ้งถ่ายไปในจักหน่อยเด้อพี่น้อง
นี่ครับเครื่องดำ นี่เล็บงามแห้งครับนี่เล็บ
นี่ อ่ะเบิ้ง
เล็บสวยมากครับ
เล็บเล็บสวยครับพี่น้องน้ำล่างก็งามครับ
เป็นงัวแข้งขาใหญ่ดีครับ
นี่
เอ่อคกหางใหญ่
นี่ เป็นงัวที่ว่า
ผู้ใดมาคกหางใหญ่ ปลากกหางไงเครื่องยังไงเนี่ยต้นนี้แหละครับตอบโจทย์นี่ครับเนี่ยผมมักแห้งครับงัวงัวยังสี่มักแห้ง
นี่ครับกกหางใหญ่ อ่ะนี่เบิ้งเด้อพี่น้องกกหางใหญ่ถ่ายใหญ่ครับ
ว่ามึงหยัง เออมึงกกหางไงกับหีไงเพิ่นว่าเออ
เป็นงัวที่ว่า เป็นงัวเลิกน้ำแหน่จักหน่อยครับพี่น้องตัวนี้
นะครับนาลึกครับตัวนี้เป็นตัวพุ่มดีเพิ่นว่าครับผู้เฒ่าก็ว่าพี่ตัวพุ่ม
หนาเลิกครับ นี่ นี่ครับผม
การคนสมัยใหม่เพิ่นก็ว่าตัวลึกด้วย
แมนครับ
อืมนี่นี่ครับท้ายเปิดเปิดนี่
ตัวนี้ อายุประมาณจักปีพี่เอ้ยจักเดือนพี่
สิบสี่สิบสามสิบสี่เดือนเนี่ยครับ
สิบสามสิบสี่เดือนความสูง
ครับพี่ ความสูงประมาณร้อยยี่สิบเก้าร้อยสามสิบครับ
อ่าร้อยยี่สิบเก้าร้อยสามสิบเนาะครับเนาะ
ครับ
นาคอกพี่ห้องไว้ไรปันไดครับนี่
หนาคอก็นี่ห้องไว้สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับ
อ่าสามหมื่นหนึ่งพันกับหาร้อยเด้อพี่น้องเด้อประกันแข้งขา
ครับผม นี่
ประกันตำหนิคือเก่าเนาะพี่เนาะ
นี่ครับ ครับผมนี่เอางัวเลียมตัวสวยๆไปเลี้ยงครับดิ
ตัวนี้เป็นหนาเป็นงามเด้อพี่น้องผมว่า
ทั้งหนางามทั้งทั้งโตพุ่มนะครับอืม
หนาสวย นี่ครับเป็นตัวถือว่าเลิกนี่อ่าเบิ่ง
ท้ายเปิดดีต่างหากนะครับนี่
ถ่ายเปิดถ่ายงามครับเครื่องดำครับพี่น้อง
อืม นี่
บ่มีตำหนิครับราคาเกษตรกรจับใบได้ครับ
นี่ครับ เพจเพิ่นทางที่ใหญ่นะครับตัวนี้ผมว่าเป็นตัวที่ผสมง่ายแล้วก็ที่ออกลูกง่ายครับตัวนี้ท้ายมันเปิดนะครับ
นี่ครับ อ่านี่ เป็นตัวที่หาของขอกเป็นครับสามหมื่นหนึ่งพันกับหาร้อยเนาะคุณพี่เนาะส่งฟรีร้อยกิโลเด้อพี่น้องเด้ออ่า
ครับ ครับผม ครับผม เอาขยับไส้ขยับราคาขึ้นมาจังหน่อยครับ
ขยับใส่ขึ้นมาจักหน่อยครับไปเร็วเนี่ยจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้
เอามาเบิ่ง มันหลายมันหลายพี่น้อง
มีสิบเอ็ดโตครับ
เออเดี๋ยวมันก็อีกวันกันเลยครับนี่นี่
อ่า
อ่ามาดูตัวสวยๆนะครับนี่นี่นะครับให้มึงนะครับ
อ่านี่ครับตัวที่หกเด้อพี่น้องเด้อ
ความหนาความลึกครับนี่มามึงความหนาความลึกครับของตัวนี้
อ่ะนี่เบิ่ง
นี่ครับให้เบิ่งเห็นเลยครับ
เป็นงัวเลียมตัวดีครับพี่น้องเบิ่งเอายืนเชื่องๆอยู่นี่แหละครับ
มึงแผงข้อครับ
อ่านี่ครับ
หนาหวานนะครับ
แผงข้อตั้งข้อเพิ่นอุ้ยหลายครับพี่น้อง
เออ
น้ำไตน้ำล่างก็งามครับพี่น้อง
นะครับเครื่องครบนะครับตัวนี้
นี่ เครื่องครบ อ่ะเดี๋ยวพาเบิ่งถ่ายเพิ่นเนี่ยจักหน่อยครับเดี๋ยวจังเบิ่งรายละเอียดกัน
อ่า
ตัวนี้นี่ความสูงประมาณเท่าไหร่คุณพี่
อ่า ร้อยยี่สิบแปดร้อยสามสิบครับพี่
อ่าร้อยยี่สิบแปดถึงร้อยสามสิบเนาะครับเนาะ
ครับผมนี่
อายุเพิ่นประมาณจักเดือน
เอาอยู่ปีเดียวครับนี่สิบสองเดือน
อ่า งัวปีหนึ่งเด้อพี่น้องแต่ว่าใหญ่ครับ
นี่ครับนี่เมืองครับนี่
นี่
คุมดีนาเลี้ยงครับเชื่องนะครับ
ครับผม
นี่ครับ
อ่านี่เบิ่งขอบหูเบิ่งหน้าเพิ่นพี่น้องอ่า
นี่ครับเปิดราคาแบบน่ารักเที่ยงครับตัวนี้เปิดราคาน่ารักเนี่ยผู้ใดเร็วก็เร็วนะครับผู้ใดท่านก็ท่านโทรเอาเด้อพี่น้องเด้อ
อ๋อเปิดไว้เท่าใดเนาะคุณพี่
ตัวนี้เปิดไปสี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับ
อ่าสี่หมื่นกับหนึ่งพันห้าร้อยเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมขายอื่นต้องมีสี่หมื่นห้าถึงห้าหมื่นครับขายอื่น
อ่านี่ เบิ่งครับพี่น้องเป็นงัวเลี่ยมตัวดีครับเบิ่งตั้งข้อแผงข้อเพิ่นบู๊ยหลายครับ
นี่ครับ นะครับเบิ้งเนื้อหนังครับตัวนี้เบิ้งเนื้อหนัง
นี่พี่น้องเบิ่งเอา
นี่วัวอนาคตครับนี่
นี่น้ำลางก็งามคอแข้งคอขาก็ใหญ่ครับพี่น้องเครื่องดำครับผม
สุดยอดครับตัวนี้
นี่ครับงัวอนาคตไกลครับตัวนี้
นี่
สี่หมื่นหนึ่งพันกับห้าร้อยมาพี่
ครับ
อ่าส่งฟรีอีกร้อยกิโลประกันตำหนิคือเก่าครับพี่น้อง
ส่งฟรีให้ครับผม
นี่ครับ
นะครับมึงตอนไหนโทรตอนนั้นเด้อพี่น้องเพราะว่าเข้ามาที่โทรมันบ่ทันหมู่เพิ่นว่า
<laughs> ครับผม
เออพี่น้องก็ให้มาหลายก็เลยรบกวนช่องเพิ่นมาดู เออเพิ่นโทร
<laughs> ครับผมอ้าวครับพี่น้องผ่านมาแล้วหกตัวครับพี่น้อง มาเบิ่งตัวที่เจ็ดครับพี่น้องนี่ครับผมแดงๆยืนงามๆอยู่นี่แหละครับพี่น้อง
อ่า นี่ครับแม่สาวพร้อมผสมครับนี่
อ่าสาวผมผสมเนาะคุณพี่เนาะตัวที่เจ็ดครับ
อ่าผมมึง ดูดูดูครับ
อ่ะนี่เบิ่ง
ดูน้ำรางดูแผงข้อครับตัวนี้
ยืนงามครับพี่น้อง
จุดเด่นคือมันยื่นสวยนะครับท้ายยื่นสวย
อ่ะนี่ บู
แผงข้อเพื่อนนี่
แผงข้อ
โอ้เนื้อหนังครับเนื้อหนัง
น้ำรางงามครับพี่น้อง
ท้ายเปิดนะครับ
เป็นงัวที่ว่าลำตัวยาวพร้อมครับ
นี่ครับ
เม็ดสีนี่บ่ต้องพูดถึงเลยครับ
เมสีบ่ต้องพูดถึงครับนี่บ่เป็น
แดงจัดครับ
บ่เป็นร่องไผครับ
นี่ครับเป็นงัวหน้าสวยเด้อพี่น้อง
ยับยับขึ้นว่าหรือว่ายับยับขึ้นว่าแบบนี้
แข้งขาก็ถือว่าใหญ่เนาะพี่เนาะ
แข้งขาใหญ่เรียบสวยครับตัวนี้
โอเค อายุจักเดือนพี่ตัวนี้
อายุสิบแปดสิบเก้าเดือนแล้วครับนี่
สิบแปดสิบเก้าเดือนเนาะสาวไก่ผสมครับความสูงเด็กคุณพี่
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ ความสูงร้อยสามสิบแปดร้อยสี่สิบครับ
อ่าถอยละถ่ายร้อยสามสิบแปดถึงร้อยสี่สิบครับพี่น้อง
ครับผมฟิก
นี่เป็นงัวถือว่าสีดีครับแล้วก็ลำตัวดีแข้งขาดีครับ
ดีดีหนังหนาครับ
ตัวนี้ถือว่านาเลี้ยงนาเอาไปพัฒนาครับ
นี่ครับ
นี่ครับผมสาวไก่ผสม อ่านาข้อห้องไว้ไรบ่ได้คุณพี่
ห้องไว้สี่หมื่นห้าพันบาทครับ
อ่าสี่หมื่นกับห้าพันพี่น้อง สาวไก่ผสมครับ
อ่าแดงแดงแดงเลยครับ
เอาไปเลี้ยงอีกบ่จักเดือนครับก็ได้ผสมครับ
นี่ครับ
มักพอใดใส่เอาครับพี่น้องนี่อ่าเดี๋ยวพาเบิ่งถ่ายเบิ่งเด้อนี่เครื่องดำสนิทเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ครับ สุดยอดครับ
นี่ครับ สาวไก่ผสมอายุสิบแปดถึงสิบเก้าเดือนครับถ่ายร้อยสามสิบแปดถึงร้อยสี่สิบครับ เปิดไว้สี่หมื่นห้าพัน
ส่งฟรีร้อยโลครับ
ร้อยกิโลครับส่งฟรีเด้อพี่น้องเด้อนี่เป็นโตที่ หกของขอกเพิ่นครับ
ครับผม
นี่ครับผม
สวยๆพี่น้องสวยๆ
อ่ะต่อไปครับมาเบิ่งโตตัดไปครับพี่น้อง
อ่านี่ว่ามึงลูกกระทบครับดิลูกกระทบสวยๆร้อยสี่สิบแปดบวกครับตัวนี้ไทย
นี่ อ่ะลูกกระทบสูงๆครับพี่น้อง อ่าความสูงร้อยสี่สิบแปดบวกครับ
จับขอรวมหนาหวานครับตัวนี้ลูกกระทบตรงหนาหวานนะพี่น้องนี่
นี่ครับผม อ่ะเดี๋ยวจะพาเบิ่งหน้าเพิ่นก่อนเด้อ
ลูกกระทบตรงหนาหวาน นี่เห็นปะ
นี่ครับพี่น้อง
นี่ลูกกระทบตรงหนาหวานครับ
หน้าหวานกรอบหูนี่ดำจัดเลยพี่น้อง
ครับอ่าบัวชัดเจนครับอะไรครับคน
นี่ บทชัดเจนเนาะ
ขอแข้งขอขาดำครับ
ความสูง
ร้อยสี่สิบแปดครับ
อ่าโอ้สูงแห้งพี่น้องร้อยสี่สิบแปดเซนติเมตรครับแข้งขาเงาวแข้งขาใหญ่ครับตัวนี้
สูงครับ นี่ครับ นี่ครับม่วงแค่สิบห้าเดือนเลยพี่น้อง
สิบห้าเดือนอนาคตแม่บอกเลยครับ
เออ อนาคตแบบบอกกันได้ก็มีร้อยห้าสิบไปเห็นครับร้อยห้าสิบอยู่แค่เอื้อมพี่น้อง
นี่ครับ เบิ่งแข้งขาเบิ่งแข้งขาใหญ่ครับพี่น้องเครื่องดำครับนี่ เบิ่งเหลี่ยมโตเพิ่นครับ
อ่านี่ครับ
นี่ครับผม
เมืองเมืองว่างสินะครับนี่เมืองราคาเลยพี่น้อง
อายุสิบห้าเดือนเด้อพี่น้องเด้อความสูงร้อยสี่สิบแปดบวกครับ
ครับผมแค่สิบห้าเดือน ครับผมนาเลี้ยงนาพัฒนาครับนาหวาน
นี่ นาเลี้ยงนาพัฒนา
อืม
อันนี้ตัวนี้นาข้อห้องไว้หลายไปไหนคุณพี่
สี่หมื่นแปดพันบาทครับ
อ่าสี่หมื่นกับแปดพันบาทครับพี่น้องอู้
แต่เมืองว่างสิว่าถึงหาหมื่นคือมูอยู่ครับ
กับงัว ความสูงซ้ำนี่ครับความสูงถือว่าเกือบร้อยห้าสิบครับพี่น้อง
ครับร้อยห้าสิบอยู่แค่ย่อม
ครับผมแต่ว่าราคานี่สี่หมื่นกับแปดพันบาท
นี่ครับ นี่ครับ
แถมแถมโปรโมชั่นส่งฟรีอีกร้อยโลครับ
ครับสุดยอดครับสุดยอดครับ
ตัวนี้ตำนี้มีบ่พี่
บ่มีครับบ่มี
บ่มีนมซีคือปกติ
นมซีครับ
โอเคครับผมอ่ะเดี๋ยวจะพาเบิ่งแผงคอเพิ่นเด้อพี่น้องน้ำไตน้ำล่างก็ถือว่างามครับนี่
ครับ นี่ครับสวย
โอ้ยสูงแห้งพี่น้องเอาไปจูงนี่เกือบซ้ำคน
สุดยอดครับสุดยอด เอาไปจูงไม่ได้ นี่ครับให้มันล่อให้มันเต็มให้มันใส่หัวอาหารจักสอบถือว่าผมว่าตึบครับ
แน่นอนครับตัวนี้
แน่นอนแน่นอนครับ
สาวลูกกระทบครับ
นี่ครับอนาคตแม่บล็อกครับ
นี่ ขอกเพิ่นมีให้เลือกหลายใส่หลายราคาเด้อครับพี่น้องนี่พูดเบิ่ง
หลายครับ เอาใจเอาใจหลายรูปแบบครับ
เบิ่งครับผมยืนอยู่
ผู้ได้มักลูกกระทบก็เอาผู้ได้มักลูกผสมก็เอาครับนี่
อ่า ผู้ใดมักตัวใดกะเบิ่งเอาพิจารณาเอาเด้อครับ
อ่า เอาพี่น้องผู้ได้มักอ่าเอาน้องไปแก้มเรามาตัวนี้นะครับนี่
<laughs> อ้าวตัวนี้พร้อมกินน้องเด้อพี่น้อง
อ่า พร้อมพี่น้องแล้วครับนี่เก็บใบม่วงไว้ทานเลยครับนี่
นี่ครับผม
นี่เก็บใบม่วงไว้รอเลยนี่ครับนี่
อ่านี่ ตัวนี้เป็นแม่ท้องเนาะคุณพี่
แม่สาวท้องแรกครับนี่
อ่า สาวท้องแรกเด้อครับ
สาวท้องแรกครับท้องกับพ่อพริกแดงครับนี่
อ่าท้องพ่อพริกแดงเนาะครับพี่ อ่าขอเบิ่งเอกสารนำหน่อยจักหน่อย
นี่ครับ
อ่าพี่น้องท้องพริกแดงครับ เอส เค ห้าแปดหนึ่งครับพี่น้อง
อืม
อ่าผสมเก่าพฤษภาคมครับพี่น้อง นี่กำหนดคลอดก็คือเดือนหน้าครับวันที่สิบหกเดือนหน้าครับ เอาไปเลี้ยงอีกเดือนหนึ่งครับพี่น้อง
สิบหก สิบหกกุมภาพันธ์ได้นี่บ่ครับเราล่ะ
อ่าเดือนนี้โอ้ยโทษทีครับ
นี่สิบหกกุมภาพันธ์ครับ
ผมนึกว่าจะกรกฎาครับ
ยังจับมือได้ครับนี่
อีกสองอาทิตย์พี่น้อง
จ้า
เอาไปเลี้ยงอีกสองอาทิตย์ได้กินน้องครับ
นี่ครับมือเรียกออกสลองเลยครับเก็บไปม่วงไว้ถาเลยกันยังวะน้มไผ่ละ
อ่าพอดีครับ <laughs> นี่นมเดี๋ยวจะพาเบิ่งนมด้วยพี่น้อง
เออ
อ่าเครื่องก็เริ่มบวมแล้วพี่น้อง
นี่ ครับ
อ่านมเริ่มไข่เริ่มลงแล้วเด้อพี่น้องนี่ครับผม
ลงลงหมดแล้วครับ
ไอ้ตัวนี้ความสูงนี่ประมาณเท่าไหร่คุณพี่
ร้อยสามสิบเจ็ดร้อยสามสิบแปดครับนี่วัดแล้วครับนี่
อ่าร้อยสามสิบเจ็ดร้อยสามสิบแปดนะครับ แต่ว่าแจ้งพี่น้องก่อนนะครับว่าเป็นลำปี แต่ว่าหายเรียบร้อยแล้วครับ
หายเรียบร้อยครับตัวนี้
เหลือเอาไปเลี้ยงก็น่าจะขนน่าจะขึ้นเต็มแล้วครับนี่
ครับผมขอขอลูกก็เต็มพอดี
แมนครับผม
ครับ
ตัวนี้ประกันทองเรียบร้อยเนาะครับเนาะ
ผมประกันทองครับประกันตำประกันแข้งขาให้พร้อมครับ
ทอง ทองร้อยเปอร์เซ็นต์
ทองร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อ่านี่เบิ้งพี่น้อง
เก็บใบม่วงไว้ถาเลยครับพี่น้อง
อ่าเบิ้งลำตัวครับ ลูกเจ้าพริกแดง เอ เค ห้าแปดหนึ่งนะครับในท้องพี่น้อง เป็นสาวท้องแรก ความสูงร้อยสามสิบเจ็ดร้อยสามสิบแปดครับพี่น้อง
ครับนี่ เครื่องเพศดำ
ประกันท้อง ประกันตำหนิเนาะพี่เนาะ
ครับผม
นี่อ่าเดี๋ยวจะ
หัวจังสี่นะครับหัวจังสี่พร้อมจิ้มน้องนะครับเบิ่งราคาได้พี่น้องเด้อ
อ่า นี่ครับพี่น้อง
สี่หมื่นหกพันห้าร้อยนี่พี่น้อง้
โอ เอาพี่น้องสี่หมื่นหกพันกับห้าร้อยครับพี่น้อง
นี่ครับจัดโปรโมชั่นให้เลยครับนี่จัดบ่เอา
นี่ครับ
เดี๋ยวให้พี่น้องเอาพวกพ่อใจของพี่ของน้องไปเลยครับนี่
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งครับพี่น้องนี่
นี่ครับนี่หาหมองไหนได้ครับ
สี่หมื่นหกพันกับห้าร้อยครับ
สี่หมื่นหกพันห้าร้อยหาหมองไหนได้ครับใกล้คลอดพร้อมเป็นทหารโปรแมนทองธรรมดาครับใกล้สิคลอดแล้ว
นี่ครับผม เอาไปเลี้ยงอีกสองอาทิตย์พี่น้องคลอดครับตัวนี้สี่หมื่นหกพันกับห้าร้อยส่งฟรีคือเก่าแม่นว่าพี่
ครับ ครับ ครับส่งฟรีคือเก่าครับ
นี่ครับผม
ส่งฟรีร้อยโลรับประกันตำหนิรับประกันแข้งขานะครับนี่
นี่เป็นสาวทองแรกพร้อมเด้อพี่น้องนี่เอาให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับเด้อ
ครับสุดยอดแล้วก็ สาวทองเนี่ยกับราคานี้นะครับพี่น้อง
นี่ครับ เบิ่งทอง ใหญ่แห้งแล้วครับ
<laughs> กับราคานี้นะครับ
นี่ครับผม
บ่ต้องห่วงครับกับราคานี้ ผมว่าผู้ใดเมืองต้นไหนทั่วต้นนั้นนะครับมันสิบ่ทันมูนะครับ
นาเลี้ยงครับพี่น้องตัวนี้เอาไปรุ่นเอาแค่ว่า
เอาแต่เอาแต่รุ่นว่าต้มแม่หรือตัวผู้เออ
โตแม่หรือตัวเถือแค่นั้นเนาะพี่เนาะ
ไข่แม่ในต้มแม่นี่คือปอกสองเด้งเลย
ปอกสองเด้งโอ้
นี่ครับปอก
กินสองก็ฮอตไปเลยครับ
ที่ที่สองของฮอตไปเลยครับนี่
อ้าวนี่ครับ
แต่ว่าผมมาดูจากนมเดี๋ยวผมมาต้มแม่เนี่ย
อ้าวนี่พี่น้องเอาไปรุ่นเอาครับ
ดูดู ดูจากนมนะ
เรื่องทองทองร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแต่ว่าจะเป็นผู้หรือแม่แค่นั้นครับพี่น้อง
เรื่องไหนกินน่องไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวกินแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผมอ้าวโอเคครับผมตัวนี้เป็นแม่ทองของขอกเพิ่นนะครับมีมีมาตัวหนึ่งครับชุดนี้
เด็ด สุดนี้ครับดี
อ่านี่ ต่อไปมาเบิ่งโคมแม่ลูกครับใส่ใหญ่ขึ้นมาอีกจักหน่อยครับ
เอานี่ครับผม มามึงมามึงเอาใจเอาใจคนมาของงามครับเอาลงลุก
อ่ะ เป็นคนมัก
เอาเลยเลย
งัวงามเด้อพี่น้องอ่าเบิ่งโคมนี่เด้ออ่าเดี๋ยวผมจะพาเบิ่ง
อ่า
นี่ <coughs> อ่านี่เบิ่งก็รอบๆกันเด้อพี่น้องเด้อเป็นงัวโคม
นี่
โคมสวยงามของเพิ่นครับโคมนี่ ก็ถือว่าเป็นงัวที่ว่าแม่เลิกหนาครับพี่น้อง
แม่
แล้วก็บดครบเครื่อง
แม่บดแม่บดนะครับเห็นบดจัดๆครับเห็นบดชัดๆนี่
นี่ครับผมเบิ่งผลงานการจ่ายลูกของเพิ่นครับพี่น้อง
นี่ครับนี่มึงแต่ผลงานการใจลูกเพิ่นครับนี่
นี่
นี่ตัวนี้เป็นลูกผสมตัวเลยครับพี่น้องนี่
เอา อ่าเป็นวัลูกผสมโตมาเนาะคุณพี่เนาะ
นี่ครับขนาดผสมตัวได้ครับพี่น้องนี่
อ่าเบิ่งอุ้ยลำตัวยาวแข้งขาดี
นี่ครับ ลำตัวเงาแข้งขานะครับโครงสร้างในมดครับตัวนี้ลูกเพิ่นนี่
นี่อ่าเบิ่งครับผม
สุดยอดครับลูกเพิ่นโครงสร้างก็ได้ครับหน้าตาก็สวยครับดึงหูอยู่สบายเลยครับนี่หูก็สวย
อ่า อืม สีสันเม็ดสีดีพร้อมเนาะพี่เนาะ
สีเม็ดสีก็ดีครับนี่ครับ
อ่านี่ครับผม
ทรงลูกแบบว่าผมว่า ผมว่าบ่มีทิฏฐิเลยครับแม่แม่เพิ่นในการใจลูก
ลูกตัวยืนนี่เป็นตัวแรกบ่พี่
เป็นตัวแรกครับตัวที่สองคนผสมให้เลยเด้อครับ
อ่า อ๋ออ่าเป็นเป็นลูกแรกเด้อพี่น้องนี่อ่าเดี๋ยวจะเว้าลูกให้เพิ่นเพิ่นให้ฟังก่อนเด้อพี่น้อง
ครับ
ลูกนี่อายุจักเดือนคุณพี่
อายุ เก้าเดือนเลยครับ
อ่าอายุเก้าเดือนเนาะครับเนาะความสูงประมาณเท่าไหร่พี่
ร้อยสามสิบบวกครับร้อยสามสิบบวก
อ่าถ่ายร้อยสามสิบบวกเด้อครับ
ครับผมมีร้อยสามสิบห้าบวกนะครับ
อ่า นี่ครับพี่น้องเป็นลูก
นี่
อ่าบ่มีเอกสารเด้อครับนี่ครับเบิ่งความสูงลำตัวยาวอุ้ยหนางามแฮงพี่น้อง
เดี๋ยวบอก เปรียบเทียบครับผมก็ได้ครับความสูงนี่
นี่ อ่านี่เบิ่งความสูงครับอ้ายเพิ่นยืน
ครับความสูงร้อยสี่สิบผมจะอยู่นี่วันนี้ครับ
อ่าโอเคครับผมนี่เบิ่งแผงคอตั้งคอเพิ่นย่นๆเลยครับ
นี่ครับ
เม็ดสีดีครับลำตัวยาวบ่พี่น้อง
การ ขอแข้งขอขามึงมึงครับนี่อนาคต
นี่
สุดยอดเลยครับ
นี่ครับผมผลงานการใจลูกของเพิ่นโบดครบเครื่องครับพี่น้องแดงเม็ดบักขาม
การใจลูกไม่มองตีนะครับพี่น้อง
นี่ครับผม แมนครับพี่น้อง
ทั้งในแข้งขาทั้งในโครงสร้างทั้งในเนื้อหนังทั้งในเม็ดสีครับนี่สุดยอดเนี่ย
อ่านี่พี่น้อง
แม่นี่เป็นถือว่าแม่หนึ่งที่ใจลูกแบบ ใจลูกสุดยอดแห้งครับ
อ่าเบิ่งเอาเด้อครับนี่เป็นลูกตัวแรกของเพิ่นครับอายุเก้าเดือนครับความสูงร้อยสามสิบบวกครับพี่น้อง
ครับ
นี่ ในส่วนของแม่เพิ่นเนี่ยคุณพี่
อ่านี่แม่นี่ครับแม่ผสมไว้แล้วนะครับผสมโตคือเก่า
ผสมโตคือเก่าเนาะพี่เนาะ
ผสมโตคือเก่าครับพี่น้อง
เป็นผสมบามัน
เพราะมันครับ
บามันแดงเลือดลอยเนาะครับเนาะ
เพราะมันครับแต่ว่าแต่ว่าเปลี่ยนพอจังหน่อยเพิ่นว่า
อ๋ออ่าโอเคครับ
แต่ว่าถ้าแม่เพิ่นนี่ได้ความหนาความลึกครับผมมีตำหนิได้จะหม่องจะแนว
นี่ อ่าเบิ่ง เบิ่งเด้อพี่น้องแม่เพิ่นนี่ลำตัวหนาเลิกเด้อพี่น้อง
ลำตัวหนาลึกแล้วก็เป็นลำตัวที่ยาวนะครับลำตัวที่ยาว
อ่ะนี่เบิ่ง
นะครับ
บือลึงครับงามครับน้ำไตน้ำล่างก็สวยครับบู๊ย
แม่ว่าแม่บ่สูงหลายแต่ว่าแม่ก็มีความสูงอยู่ร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบสามร้อยสี่สิบสี่อยู่
หัวหางเพิ่น อ่านี่เดี๋ยวจะพาเบิ่งแม่เพิ่นเด้อพี่น้องความสูงร้อยสี่สิบสามถึงร้อยสี่สิบสี่ครับ
นี่ครับ
เป็นงัวที่ลำโตดีครับพี่น้องหนาเลิกครับ
ลำตัว หน้าสวยครับแม่
หนาสวยโบดครบเครื่องครับพี่น้องนี่สำหรับแม่เพิ่น
โอ้ นี่ครับ
อ่านี่จะพาเบิ่งเด้อครับนี่แม่ลูกครับพี่น้อง
อันนี้ครับ
ผลงานการใจลูกเพิ่นยืนอยู่ข้างกันนะครับท่ออ่าอายุหกเดือนอายุเก้าเดือนครับพี่น้องโทษที่ครับ นี่แม่เพิ่นหนาลึกผสมโตได้แล้ว
สิบสิบพ่อรอบหนึ่งเหรอครับ
อ่าผสมได้รอบหนึ่งเนาะครับเนาะให้พี่น้องเอาไปรุ่นเอาครับพี่น้องนี่
ครับผม ครับผมนี่
นี่เบิ่งโคมแม่ลูกยืนเลี่ยงกันนี่พี่น้อง ลูกอายุเก้าเดือนสูงร้อยสามสิบครับแม่นี่ผสมได้แล้วครับรอบหนึ่งสูง ร้อยสี่สิบสามครับพี่น้องถึงร้อยสี่สิบสี่อ่านี่พี่น้องเบิ่งเอาเด้อ ผมว่าแม่เพิ่นนี่ตัวหนาตัวลึกดีครับ
ครับมัก
ใจลูกสวยงามครับพี่น้อง
ผู้ใดว่ามักหนามักลึกกับตัวตัวนี้เหรอครับ
นี่ครับ
อืม
คมนี่ห้องไว้หลายปานใดคุณพี่
ผมมีเปิดแบบเปิดให้พี่น้องเอาไปพัฒนาเอาไปต่อเลยครับผมนี่เปิดไว้หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับ
อ่าพี่น้องหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกับห้าพันบาทครับพี่น้อง อ่านี่โคมแม่ลูก
มันตกมาจากบาทละพี่น้องบ่ถึงหกหมื่นได้แต่ละตัว
อ่าโคมแม่ลูกลูกตัวแม่ครับพี่น้องนี่เบิ่ง
แต่ว่าแต่ลูกมันซื่อๆเขาบางคนเขาห้องเก็บหมื่นผมว่าบริการปานนี้ดิ
อ่านี่ครับเบิ่งลูกเพิ่นโอ้ยแดงเม็ดบักขามพี่น้อง
เออ นี่ นี่ครับ
ผลงานการใจลูกแม่นี่สีบ่จัดเด้อพี่น้องแต่ว่ากุ้มสีให้ลูกนี่สุดยอดแน่
นี่ครับการคุ้มสีของลูกอยู่ดีแฮงครับ
เบิ่ง นี่ครับผม
แม่ทั้งทั้งเนาะเดี๋ยวมึง
โคมแม่ลูกลูกตัวแม่เด้อครับพี่น้องหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกับห้าพันครับ
ครับผมแล้วก็ นิสัยเชื่องน้ำครับ
ทั้งแม่ทั้งลูกนี่ประประกันตำหนิให้มันบ่พี่
ประกันน้ำนี้ประกันแข้งขาให้ทั้งแม่ทั้งลูกครับอยู่นี่ประกันให้หมดสุโตนะครับ
ครับผมแต่ว่าแม่เพิ่นนั่นเอาไปรุ่นอีกตัวในท้องแมันบ่พี่
ครับผมรุ่นต้นทองครับครับ
ผสมมาแล้วเด้อพี่น้องอ่ะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันพี่น้องเอาส่งฟรีร้อยกิโลคือเก่าครับ
นี่ครับ ส่งฟรีให้ร้อยกิโลครับนี่
อ่ะ
อ่า
มื้อนี้ก็
ผู้ใดจะเอาแม่ผู้ใดจะเอาลูกก็โทรมาครับนี่
ถือว่า แยกได้แม่นบ่พี่
แยกได้แยกได้ครับแต่ว่าราคามันดีราคามันก็สิสูงขึ้นแน่จังหน่อยครับ
อ่ายกได้แยกได้เด้อ อ่าแต่ว่ามาคุยกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับผมมื้อนี้ก็ถือว่าจุใจครับพี่น้องมีทั้งหมดเก้าแม่ครับกับอีกโคมหนึ่งโคมแม่ลูกครับเป็นสิบเอ็ดแม่ทั้งหมดครับพี่น้องนี่ครับผม
ครับผมมาคุยกันอีก มีแต่แม่เลยครับนี่
นี่ครับผมเพิ่นคัดสรรเข้ามาให้พี่น้องได้เลือกได้ชมครับ อ่า
มีทุกไซส์ทุกราคาคือเก่าครับ
เพื่อลูกค้าสนใจอยากคุยนำนี่เฮ็ดแนวใดเนาะ
เอาหรือไผเนี่ยครับสะดวกนะครับสะดวกเดินทางนะครับสะดวกอยู่ใกล้อยู่ใกล้กลับมามาหานะครับผู้อำนาจเพิ่นก็มาแต่ว่าอยู่นี่ผมผมอยู่บ้านแก่ตำบลหนองไห้อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ครับผม
ผู้ใดบ่สะดวกโทรมานะครับศูนย์ เก้า เก้า สอง ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง
ครับผม
ศูนย์ เก้าเก้า สอง ศูนย์ ห้า สาม สี่ สอง เราบริการจัดส่งนะครับหรือสิขอรูปเพิ่มเติมนะครับทาง Facebook
อ่าครับผม
นะครับโจโจน้ำผลไม้ปั่นหรือทาง ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรนั่นแหละครับพี่น้องเออ
อ่าโอเคครับนี่คือรายละเอียดการติดต่อของพี่เป้เพิ่นครับ
ครับ ครับ
มักโทรมาคุยโทรมาต่อรองกันได้เนาะพี่เนาะ
ครับผม เรือผมพานแวะพานไก่พานไก่มากกับแวะมากินน้ำกินในครับนางบอกกันนะครับตามภาษาคนมักง่วนะครับ
อ๋อ ยิน อ่ายินดีต้อนรับเนาะคุณพี่
มีทุนเท่าไรนะครับมีทุนจักบาทต้องการแบบใดนะครับโทรหากันก็ได้ครับคุยกัน
อ่าโอเคสำหรับมื้อนี้ก็จุใจกันครับพี่น้องมีทั้งหมดสิบเอ็ดตัวคือที่เรียนไปขั้นต้นครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอบคุณพี่เป้ครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ที่ให้ Naihoi-Sunjon มาเล่นน้ำมาหาคือเก่าครับพี่น้องนี่ครับพี่น้องพามาเบิ่งงัวสวยๆงามๆงัวราคาเกษตรกรมีให้เลือกหลายไส้หลายราคาครับพี่น้องมักใส่ใดเขามาเลือกมาชมกันเอาเด้อพี่น้องเด้ออ่าโอเคครับผมสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมด้วยครับพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งงัวคือเก่าครับสวัสดีครับ